สวัสดีค่ะสวนวนเกษตรสร้างสุขนะคะ วันนี้นะคะแม่ไผ่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้น อ่าเขาเรียกว่า ทองนพคุณนะคะ ทองนพคุณเป็นไม้มงคลนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้ที่เรียก เงินเรียกทรัพย์ก็ได้ค่ะ นะคะเป็นไม้ที่เราสามารถปลูก เขาเรียกว่าปลูกประดับแล้วก็ปลูกในแง่ของฮวงจุ้ยได้นะคะ ควรปลูกไว้ช่วงที่ทางเข้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แม่ไผ่ปลูกตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าโซนน้ำตก นะคะเพราะว่าอนาคตเราจะทำตรงนี้ เป็น เป็นน้ำตกนะคะที่เข้าไปด้านในนะคะเป็น เขาเรียกว่า น้ำตกลำธารนะคะเนี่ยค่ะข้างในนู้นนะคะเป็นช่องเข้าไปข้างในเดี๋ยวแม่ไผ่ซูมให้ดูนะคะ นั่นค่ะจะเป็นน้ำตกลำธารนะคะ เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งอีกหน่อยเราก็อาจจะต้องทำทางสวยๆนะคะแต่ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะเพิ่งทำสวนได้สองปีครึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆชาวเกษตรที่เป็นกำลังแรงใจนะคะที่ติดตามช่องวนเกษตรสร้างสุขสวนแม่ไผ่ตลอดมานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้แม่ไผ่ก็จะมาแนะนำการปลูก ต้นทองนพคุณนะคะ แม่ไผ่ปลูกไปแล้วต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูต้นที่สองที่แม่ไผ่จะปลูกนะคะ ขุดหลุมนะคะเราก็ไม่ต้องขุดลึกมากหรอกค่ะ ประมาณสักอ่าสิบ สิบห้าเซน เออนะคะสิบห้าสิบห้าเซนกว้างก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะเราก็ดูขนาดของ ของถุงนะคะมันถุงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเราก็ทำตามนี้เลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ไผ่จะเอาเขา ออกจากถุงแล้วปลูกนะคะ ค่ะหลังจากเราขุดหลุมแล้วนะคะก็ ไม่ต้องลึกมากนะคะเราดูขนาด ถุงของเขาด้วยเขาแค่นี้ก็น่าจะขุดลึกสักประมาณสิบ สิบห้า สิบห้าเซนก็พอนะคะแค่ แค่ระดับของถุงแค่นั้นไม่ต้องลึกมากนะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงตรงก้นถุงเนี่ยออกได้เลยนะคะ อ่าเนี่ยรากเขาแน่นมากเลยค่ะเราก็ลงนะคะไม่ต้องใส่อะไรรองก้นเลยเพราะว่า แม่ไผ่จะไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรรองเลยนะคะเพราะว่าแม่ไผ่จะให้ผ่านไปสักสามเดือน ว่าเขาสามารถ เขาสามารถตั้งตัวได้ค่ะเราถึงจะมาใส่ปุ๋ยทีหลังนะคะแม่ไผ่จะใช้สูตรนี้ตลอดนะคะไม่ว่าจะ ปลูกไผ่หรือปลูกอะไรก็ตาม เนี่ยค่ะง่ายๆเองนะคะเราก็แค่ โกยดินที่เราขุดเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เหยียบเขาลงไปให้มันแน่นหน่อยนะคะ เหยียบดินลงไปข้าง ข้างกอเขาให้แน่นนะคะ จะได้ไม่โยกนะคะ ต้นทองชะแนบหรือทองนพคุณเนี่ยนะคะเขาชอบแดดนะคะเพราะฉะนั้นเราปลูก ที่แดดได้เลยนะคะเขาจะออกดอกสีขาว ใบเขาสีทองนะคะ ค่ะนี่นี้เราจะดู ลักษณะเขาใกล้ๆนะคะว่าเขาจะมีดอก ดอกเขาสีขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะไม่ได้หอมอะไรมากนะแต่ที่งามเนี่ยมันจะงามที่ ที่ใบใบเขาจะเป็นสีทองอลามสวยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะปลูกง่ายๆค่ะทอง นพคุณหรือทองชะแนบนะคะเป็นไม้มงคลเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้ในแง่การ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ความเชื่อและเป็นแรงผลักดันให้เรา มีกำลังใจในการทำงานทำตามเป้าหมายของ ความตั้งใจของเราได้ก็คือต้นไม้ก็เป็น สิ่งกระตุ้นได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะตามความเชื่อของแม่ไผ่นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ